นิทาน ไก่ป่ากับหมาจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งดนนานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งในแต่ละวันสัตว์เหล่านั้นมีการแจ้งเตือนให้ปลุกด้วยเสียงไก่ขัน ซึ่งเสียงไก่ขันที่ดังขึ้นมานั้นเป็นสัญญาณแจ้งเตือนให้รู้ว่าดวงตะวันกำลังขึ้น เอิกอีเอิกเอิก เมื่อดวงตะวันขึ้นแล้วช้างแม่ก็ได้พูดว่า พวกเราตื่นได้แล้วดวงตะวันขึ้นแล้ว นี่ลูกๆตื่นได้แล้ว ตอนนี้ดวงตะวันขึ้นแล้ว ท้องฟ้าสว่างแล้ว เราต้องไปทำมาหากินนะ ตื่นได้แล้ว อยู่มาวันหนึ่งหมาจิ้งจอกก็ได้เดินไปหาไก่ป่าหมาจิ้งจอกเดินไปด้วยและก็พูดไปด้วยว่า ข้าจอบมองไก่ป่าตัวนั้นมานานแสนนาน ข้าอยากกินไก่ป่าตัวนั้นเสียเหลือเกิน ข้าจะทำยังไงดีนะถึงจะได้กินไก่ป่าตัวนั้น ไก่ป่าตัวนั้นสีสันก็สวยงามมากเลย จะทำอะไรดีนะ คิดก็ไม่ออกเลยว่าข้าจะทำยังไงถึงจะได้กินไก่ป่าตัวนั้น และแล้วหมาจิ้งจอกก็ได้คิดขึ้นได้ โอ้ ข้ารู้แล้วว่าข้าจะทำยังไงถึงจะได้กินไก่ป่าตัวนั้น ฮึม วันนี้ข้าต้องได้กินไก่ป่า เมื่อหมาจิ้งจอกพูดแล้วก็ได้เดินไปถึงไก่ป่า สวัสดี ไก่ป่า สวัสดีหมาจิ้งจอก วันนี้เจ้ามาหาข้า เจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเหลือหรือ อ๋อ ไก่ป่า วันนี้ที่ข้ามาหาเจ้าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ป่าที่พวกเราอาศัยนี้ได้มีการตั้งกฎขึ้นมาใหม่แล้วนะ กฎอะไรหรือหมาจิ้งจอก ก็สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นมิตรต่อกันไม่ฆ่ากันไม่กินกัน นี่สิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริงหรือหมาจิ้งจอก ก็ใช่นะสิ สิ่งที่ข้าพูดไปนี่เป็นเรื่องจริง ไก่ป่าถ้าเจ้าไม่เชื่อนะ เจ้าก็บินลงมาแล้วข้าก็จะกอดเจ้า เพื่อแสดงให้รู้ว่าข้าไม่กินเจ้า ข้าเป็นมิตรต่อเจ้า ข้าเป็นพี่น้องต่อเจ้า ได้สิหมาจิ้งจอก ข้าจะบินลงไปหาเจ้า และหมาจิ้งจอกก็ได้คิดอยู่ในใจว่า ฮึม ไอ้ไก่ป่าหน้าโง่ เจ้าหลงในคำพูดของข้าแล้ว ยังไงวันนี้ข้าจะต้องได้กินเจ้าแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น ไก่ป่าก็ได้คิดในใจเหมือนกันว่า โธ่เอ๋ย ไอ้หมาจิ้งจอก นี่เจ้าคิดว่าเจ้าจะได้กินข้าหรอ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าข้ารู้จักหมาเจ้าเล่ห์อย่างเจ้าดี นี่หมาจิ้งจอก ก่อนที่ข้าจะบินลงไปหาเจ้านะ ตอนนี้ข้าต้องรอให้สิงโตเดินมาถึงนี้ และแล้วหมาจิ้งจอกก็ได้พูดว่า นี่ไก่ป่าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริงหรือ ก็ใช่นะสิหมาจิ้งจอกตอนนี้ สิงโตกำลังเดินจะถึงนี่แล้ว และด้วยความตกใจและกลัวหมาจิ้งจอกก็ได้พูดว่า นี่ไก่ป่า ตอนนี้ข้าปวดท้องซะเหลือเกิน ข้าปวดท้องมากๆ ตอนนี้ข้าไม่อยู่เลยนะ ข้าไปแล้วนะ เมื่อพูดแล้วหมาจิ้งจอกก็วิ่งหนีไป เมื่อหมาจิ้งจอกวิ่งหนีไป ไก่ป่าก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่ไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกเจ้าคิดหรือว่าข้าจะหลงกลในคำพูดของเจ้า ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ยังไงเจ้าก็เป็นหมาเจ้าเล่ห์ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเจ้าที่ต้องตกในเล่ห์กลในคำพูดของข้า สุดท้ายเจ้าก็ไม่ได้กินข้า ฮ่าฮ่าฮ่า